ยินดีต้อนรับสู่เกม Fairy Tale Merge นะคะ รู้สึกว่าจะชื่อเกมประมาณนี้มั้งจำไม่ได้ เขาบอกว่าให้เรา combine together ตะกร้าเนี่ยนะคะ <laughs> basket basket <laughs> โอเค แล้วเราลองดูว่ามันจะมีภาพน่ารักประมาณไหนนะคะ พี่อยากรู้คำว่า fairy tale ของเขาเนี่ยมันจะทำให้พี่มอรี่มีความรู้สึกว่า เออ มันน่ารักถูกใจพี่มอรี่หรือเปล่าอุ้ยน่ารักอ่ะอุ้ยน่ารักอ่ะเอ้ย character unlock แล้ว อันนี้คือน้องหมวกแดงใช่ไหมโอเคเธอปลุกฉันขึ้นมาหรอเออขี้เกียจจะแปลนนะ รีบๆไปเถอะ เออบางทีเธอสามารถจะช่วยฉันได้นะ ให้ฉันเตรียมพร้อม เออ คุณจะช่วยฉันได้ไหม โอเค next level เฮ้ย น่ารักใช้ได้เลย คือน่ารักใช้ได้ค่ะ แต่เสียงเพลงไปไหนอะเกมนี้ไม่มีเสียงเพลงเหรอ ทำไมไม่มีเสียงเพลง ไม่เข้าใจ ไม่เป็นไร โชคดีที่พี่มอลลี่เปิดเพลงคริสต์มาสไว้ เอ่อ อันนี้อะไร ซูมได้ด้วยนะ โอเค เราได้ไม้มาสองท่อนแล้วอ้าสองอันรวมกันเป็นน้องหมา เดี๋ยวก่อน มัน มันต้องสามอันใช่ไหม ฟรี โอเค โห น่ารักอะ อยากเปลี่ยนชุดให้จังเลยอะ ถ้าใส่สีชมพูเธอจะน่ารักขึ้นนะ โอเค เราก็เอามารวมกันใช่ไหม เดี๋ยวพี่มอลลี่งงอะ โอเค น้องหมา เดี๋ยวนี้เกมแบบแนวผสมผสมอย่างเงี้ยเยอะเนอะ ต้องทำขนมปังใช่ป่ะ อ้าวหมาพี่มอลลี่ หล่อมเข้าไปอยู่ใต้เมฆแล้วอะ เดี๋ยวนะคะ งง ทำไมมันรวมไม่ได้อะ น้องหมา เอาหมาเก้ากืนมาฮะ โอ้พระเจ้า หมาหายไปในก้อนเมฆอะ เออ แล้วทำไงต่อ แล้ว ใช้เวลาสองชั่วโมงเลยเหรอ เออ ก็ประมาณนี้แหละ หมาพี่มอลลี่หายไปเซ็งละ โอ้ แต่มันก็น่ารักดีนะ ก็ใช้ได้อยู่อะภาพ โดยรวมเป็นประมาณนี้ค่ะ ชอบเปล่า ชอบก็มาลองเล่นดู แต่พี่เอาดีเทลมาให้ดูว่า เออ มันก็น่ารักดี โอเค เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ในเกมหน้าแล้วกัน เพราะว่าน้องเมฆมันกลืนหมาพี่มอลลี่ไปได้ไงอะ งง ดูดิ มันติดบั๊กอะ พี่มอลลี่